สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับน้ากบจะขอแนะนำคาเฟ่แห่งใหม่นะครับ เป็นคาเฟ่ ลับนะครับ มีชื่อว่า รกรกนะครับคำว่ารกรกก็คือ
คบ รัก คบรักดีคบ
แปลความหมายเอาเองแล้วกันนะครับ
ก็มีแค่เธอ
ก็เป็น
จะปีกาจะปีกาที่ไหนไหนก็มีแค่เธอดาวบนฟ้าก็จางไปเพราะรอยยิ้มเธอนั้นสว่างกว่าไม่เคยเห็นตาคู่ไหนแวววาวระยิบระยับได้เท่าเธอฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้พบรักเข้ากับนางฟ้าเธอคือทุกคำตอบ
สไตล์การตั้งชื่อของร้านแห่งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวน้ากบจะพาไปแนะนำบรรยากาศด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากโซน outdoor กันเลยนะครับผม โอเคตามมาเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดประตูมาเจอคำว่ารกรกก่อนเลยนะครับผม
ทุกคำถาม ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริงก็แฟนฉันซ่อนปีกบินข้างหลังของเธอเอาไว้